สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ อมดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษรถเจริญครับพี่น้อง อ่ะมื้อนี้มีส่งมอบรถ เกี่ยวใหญ่นะครับพี่น้องเลย ไอ้หนุ่มไวไฟเพิ่นว่า กะคันนี้ก็ส่งลูกค้าทาง อำเภอหวยเม็กนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ขึ้นรถสไลด์เอานะครับพี่น้องเด้อ สิบสองล้อสไลด์ครับผม มาตรฐานนี่ดี คันนี้ก็ จบราคาที่แสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ราคานี้พร้อมส่งนะครับผม ส่งฟรีทั่วไทย สนใจรถสไลด์ราคา มิตรภาพ ติดต่อได้ครับผม สังขะรถสไลด์ครับผม ราคามิตรภาพราคากันเองครับพี่น้อง ขึ้นรถสไลด์ก็ขึ้นง่ายครับ มีความปลอดภัยสูงนะพี่น้องเด้อเพราะว่า รถบ่ค่อยสูงครับ คนขับ เชี่ยวชาญแห้งครับมาตรฐาน ขึ้นครับขึ้นครับเจ้าแรกยัง control นะ ยังบ่คุ้นกับ control นะพี่น้องเด้อ อยู่เลยครับ ขึ้นรถสไลด์โยงย่อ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 เลยครับพี่น้อง ฮึบฮึบ ฮึบ เอ้ยขนาดขึ้นส่ำนี้ <laughs>
เออฝืนถลอกแล้วเว้ย
อืม
ฝืนถลอกแล้วฝืนถลอกแล้ว ฝืนถลอกแล้ว เพิ่งได้วิ่งประมาณ กี่เที่ยวก็ดูตั้งแต่สอบเสร็จไป นี่อะไรเที่ยวที่หกเที่ยวที่หกเที่ยวที่เจ็ด ใช่กัน นี่ไงเที่ยวที่หก
อืม
แล้วว่าวันเสาร์เขาต้องมาช่วยผมย้าย
อันนี้ ก็ เป็นขั้นที่หกครับผมเพิ่นว่า ที่ขึ้นรถสไลด์เพิ่น สนใจก็ติดต่องานได้ครับผม บริการกันเอง
ร้อยร้อยยี่อย่างเงี้ยถ้าไม่ติดเรา แต่เพราะว่ามันมีวินตัวใหญ่อยู่นะ แล้วดึงขึ้นอะไรได้ เอาไปเผาเครื่องพัง
สนใจรถเกี่ยวรถไถ รถขุดนะครับมือสอง
เดินไม่เดินนี่ก็ดึงขึ้นเอา
ก็ติดต่อมาได้ครับที่คูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับพี่น้อง ยินดีบริการพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับผม เสียงใหญ่ใจถึง พึ่งได้อ่ามา ขับขึ้นเองนะครับวันนี้ ทีมงาน สังขะรถสไลด์ครับพี่น้อง
สามวันเลยบอกนะรถตักเอาแบบ เหลืออีกสามวัน เหลืออีกสามวันอีก ลืมไปตอนแล้วเนี่ย เมื่อกี้ไม่ได้อยู่แล้วแค่
ทีมงานมาตรฐานแห้ง สำหรับร้านคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญก็ตั้งอยู่นะครับอ่า เส้นบิ๊กซีศรีสะเกษนะครับผมใกล้ๆกับสามแยกพืชสวน สนใจรถรุ่นใดก็เข้ามาชมได้ครับผม บ่ว่าสิเป็นรถ ใหม่รถเก่ากับรถมือสองกับมาครับผมแวะมาชมแวะมาชมครับพี่น้องเนาะ มากินน้ำเย็นๆครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ